มาค่ะเราจะเป็นกิมมิคกันนะคะคนที่จะได้จับคนแรกนะคะคือคนที่ฟันจระเข้งับนะคะ อ่ะไป กดค่ะเออใช่โซ่ก่อน
เออ
อุ้ย
เฮ้ย
เหลือไม่กี่อันแล้วเลือก
อุ้ย
เหลือสี่อัน
ดีๆ
ตกกลางใส่ตรงนี้
น้องปื้มได้จับคนแรก
เออ
ก็ยิ้มเหมือนกัน
ของใครยิ้มหมดเลย
ไม่ใช่ของตัวเอง
ตัวเองก็คือสลับมาแล้วจับ อ่านชื่อ สิ
พี่โจ
ไปชม เอ้
อุ้ย
ย ส่งเปล่า
เอองง
เฮ้ยเราอย่างนี้
ได้ไหมอยู่ก่อนอยู่ก่อน
ไม่ฟังก่อนเรามีสิทธิ์แลกกันนะถ้าสมมติว่าปื้มไม่พอใจเฮ้ยดู
ถ้าเราอ๋ออยากได้ ไม่ถ้าหนูอยากได้ของพ่อหนูไปขอแลกได้ปะล่ะเอออ่ะ
เออได้ ก็ถูกไง
มา
ไม่มันเหมือนไม่
อุ้ย
แล้วแต่ไงถ้า
ได้ของใคร
ไอพ่อวูด
ได้พ่อ
เออเนี่ยอย่างเงี้ยเออเอามา
เอามา
เรามีสิทธิ์แลกนะ ให้หนูจับแล้วเผื่อเออ
ไม่ใช่เพราะไงหนูก็ต้องได้ของน้องอยู่แล้ว
ดูได้ไง
ไม่งั้นหนูจะได้ของตัวเองไง ปื้มเห็นไหมบอกแล้ว
เพิ่มจะแลก
อ่ะได้ไหมอ่ะ
เอาแลกไหม
ประเมินเอาเปิดประมูลก่อน
เอางี้เออ
พี่อยากได้ของตัวเอง
เพิ่มจะแลกของพี่จ๋ากับของพี่โตป่ะเออเนี่ย
พี่โจไหมเออ แลกปะ
ยาวเดี๋ยวก็ยาวก่อน
ของ
ไม่
จับได้จับได้
ไม่รู้
เออ
ไม่แลกมันเป็น
ไง โอ
เดสนี่
เค
มาแกะของขวัญมาพร้อมกันแกะ
แกะ ไม่แกะโอเค
เดี๋ยวเราจะแกะของขวัญพร้อมกันนะคะ
สรุปแล้วไม่ เอาเปิดก่อนเปิดโอ้โหยังไม่เปิดเลยยังไม่เปิดเลย คนละร้อยพอเลย
เนี่ยสองพี่น้องเนี่ยเต้นก่อนพี่มีของขวัญให้คนละกล่องถ้าเต้นให้พี่ดูอ่ะ
พี่จ๋าเป็นคน
พี่เลยก่อนนะ
อยากได้ของขวัญจัด
เพิ่มสลับกัน
อ้าวและนี่ไม่ต้องเต้นค่ะ อันนี้เป็นของขวัญปีใหม่และสุขสันต์วันเกิดนะคะจากลูกจ๋าและลูกโจนะคะ
เออเฮ้ยมึงนี่
ไอ้ปื้มไปถ่าย
มึงไม่
อุ้ย
ไอ้ยะโชว์ด้วยโชว์ด้วย
เสื้อ
อะไรอ่ะเสื้อเหรอเสื้อหมูเด้งด้วยนะนี่เสื้อหมูเด้งน่ารักมาก
เออพ่อ เอ้ยโชว์กับกล้องด้วยโชว์กับกล้องด้วย
แบนด้วยแบน
มีใบรับประกันด้วยนะของจริงนะคะ
โอ้ ย เยี่ยมมาก
อันนี้ของลูกจ๋าและลูกโจนะคะไม่รู้ใส่ได้หรือเปล่า
<laughs>